สวัสดีครับ ในคลิปนี้ก็จะมาแนะนำนะครับการ์ดจอ Dell นะครับ บน Shopee นะครับ ราคา สี่พันเก้าร้อย คุณมองไม่ผิดหรอกครับว่ามันคือราคา สี่พันเก้าร้อย สามศูนย์หกศูนย์ หก จิก ดี ดี อาร์ หก เนี่ย มันได้ สามศูนย์หกศูนย์ เลยเหรอ ไม่ถึง ห้าพัน ใช่ครับ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นเครื่องที่ถอดมาจากเครื่อง Dell นะ แน่นอนถอดมาจากเครื่อง Dell ทำไมถึงถูกนะครับ เพราะว่าหนึ่ง เขาก็ใส่รายละเอียดมาให้เราแล้วครับว่าหนึ่ง การ์ดจอเนี่ย ใช้กับพอร์ต ได้ เอช ดี เอ็ม ไอ แค่ช่องเดียว ก็คือมีพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ แค่ช่องเดียว แต่อย่าลืมนะว่าบางคนเนี่ยเล่นเกมเนี่ยแค่ Full เอช ดี ไม่ได้ สี่ เค เพราะฉะนั้นอ่ะ คุณใช้ เอช ดี เอ็ม ไอ ต่อเล่นเนี่ยกับจอ ก็ก็เหลือๆแล้วนะเหลือๆแล้ว เพราะว่าตัว สามศูนย์หกศูนย์ เนี่ยมันก็แรงปรับสุดได้ทุกเกมอยู่แล้วนะครับ ถ้าคุณได้เอาไปไลฟ์สด นะครับ ยังไงมันก็ปรับสุดได้ทุกเกมเลย แล้วก็บอร์ดที่รองรับเนี่ยต้องเป็นบอร์ด Intel นะต้องเป็นบอร์ด Gen สิบ พูดง่ายๆก็ต้องใช้กับ ซี พี ยู ที่เป็น Gen สิบ ขึ้นไป ถ้าเป็น เอ เอ็ม ดี ก็ต้องใช้บอร์ด Ryzen พวกนี้ครับ บี ห้าศูนย์ เอ็กซ์ ห้าเจ็ดศูนย์ นะครับ พูดง่ายๆก็ต้องเป็น Ryzen ใหม่ๆนิดนึงนะครับ แล้วก็ Intel ก็ต้องเป็นบอร์ด Gen สิบ ขึ้นไป นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็สินค้าเนี่ยมีประกันให้นะครับ ไม่ต้องกลัวนะ ผมว่า ถ้าผมไม่มีการ์ดจอนะ หรือว่าการ์ดจอผมพังอะไรขึ้นมาเนี่ย มันก็จะเป็นตัวแรกๆนะที่ผมจะเลือกซื้อเลย นะ เพราะว่าทุกวันนี้ผมก็เล่นเกมเนี่ย บางทีก็แทบไม่ได้ใช้จอ สี่ เค อยู่แล้ว ที่ใช้งานอยู่ตอนนี้ใช้จอ สี่ เค นะ แต่เวลาเล่นเล่นแค่ Full เอช ดี นะครับ โอเคนะครับสำหรับคนที่อยากจะได้การ์ดจอสักอันหนึ่งนะครับ ที่ไม่แพงมากแล้วก็ใช้งานได้ เต็มประสิทธิภาพนะครับ เพราะว่าตัวนี้ ถือว่าคุ้มเลย นะครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถกดไปสั่งซื้อได้ที่ใต้ล่างคลิปนะครับ